สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่าย UF98 เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมนะก็ทุน 10,000 เนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเราล่าโบนัสไปที่ bet 400 เลยแล้วกันนะครับผมนะ มา80 รอบยาวๆคือต้องไปครับผม เอาก็เป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมนะก็เกมมาใหม่ครับพี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคอนเทนต์นะครับเล่นทุกเกมในค่าย PG นะครับขอพักไว้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะก็ขอรีวิวเกมใหม่ก่อนละกันนะครับผมนะอยากเล่นเกมใหม่ครับพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับผมนะก็ เดี๋ยวขอตั้งชื่อให้เกมนี้ก่อนนะครับเอาชื่ออย่างดีเนาะ อ๋อขอยรู้แล้วนะครับผมก็เป็นชื่อเกมนี้เลยละกันนะครับผมนะ อย่างวะตะเวนกับอีเกิ้งนะครับผม <laughs> ก็เป็นเกมตะเวนกับอีเกิ้งนะครับผมนะเอาเงากันไปนะครับ ผู้ใดอยากเล่นเกมนี้นะครับเกมใหม่ๆค่าย PG นะครับที่เข้าไวๆนะครับผมนะที่ค่ายที่อัปเดตไวๆนะครับก็ UF98 นะครับผมนะ ก็อัปเดตเกมไว้อยู่ครับพี่น้องเอ้ยก็แวะมาเบิ้งนะครับผม ก็ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปไปละนะ เงากันไปครับพี่น้องเอ้ย ก็จะเป็นตัวคูณนะครับผมนะซ้ายขวานะครับผมก็ประมาณแบบว่านะครับผม ก็รายจ่ายนะครับผมนะก็จะจ่ายทั้งซ้ายและขวานะครับผมตัวคูณก็ซ้ายขวาแยกกันเลยนะครับผมนะจ่ายทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับก็ฟีเจอร์ก็น่าสนใจดีครับพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าแตก เต็มหน้านะครับผมนะก็จะได้ตัวคูณสองฝั่งมารวมกันเลยครับผมเอามันทั้งสั้นละเอาฟีเจอร์น่าสนใจดีนะครับผมนะ ขนาดปั่นมาตั้งหลายรอบพี่น้องทุนกันลดยังบ่หลายนะครับผม หรือว่ามันยังบ่ถึงเวลามันดูด <laughs> ก็เป็นเกมนะครับผมนะ ตะเวนกับอีเกิ้งนะครับผมภาษาบ้านข่อยเอื้อนยังสั้นเนี่ยถ้าแปลเป็นไทยนะครับผมนะก็อีหยังก็ พระอาทิตย์กับพระจันทร์เอาประมาณนั้นละ <laughs> งงบ่นี่ติ ค่าย UF98 นะครับก็เป็นค่ายที่อัปเดตเกมใหม่ๆเข้าไวนะครับผมนะ สัมเพื่อเกมมันบวกเกมมันบั๊กนะครับผมมันก็จะได้เล่นไวๆนะครับผม ก่อนมันสิแก่เนาะเกมใหม่ๆมันอาจจะมีบงมีบั๊กเข้ามาก็ได้นะครับผม สวยงาม ผมว่ามันก็ สูสีอยู่นะครับพี่น้องไอ้ทุน10,000 bet 400มันก็พอได้อยู่นะครับ โอ้ scatter น่าจะ3ตัวพี่น้อง <coughs> ทุนเขาก็ลดบ่หลายเด้นะครับก็ถือว่าไปพอเล่นได้อยู่ครับพี่น้องก็ไปไปมาๆอยู่ครับผม ก็จังซี่นะแม่ฟีเจอร์หลากหลายจังซี่เนาะครับเนาะ ผมว่าเกมนี้ฟีเจอร์มันหลากหลายดีนะครับผมนะ ฟีเจอร์หลากหลายจังซี่นะแม่ครับน่าเล่นนะครับผม โอ้ยสิเบิดแล้วครับพี่น้องเอ้ยเว้าไปเว้ามาก็ได้นะครับทุนข่อยก็ได้สิเบิดแล้ว ด้วยอภินิหารของหลวงปู่โดเรมอนช่วยดลบันดาลนะครับให้โบนัสลงที สาธุเต็มครับผมมาอีหลีครับพี่น้องเอาเหลืออยู่840สุดท้ายเอามาเบิ่งกัน ฟีเจอร์โบนัสที่เป็นจังไหนนะครับ ฟรีในฟรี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 ฟรีโอ้บ่มานะครับ โอ้โอ้เฮ้ยเอฟเก็บกระเป๋มเฮ้ยถ้าแตกเต็มหน้าตัวคูณ2ฝั่งมารวมกันนะครับผมนะเอาตีล่ะ เอาดิเอาดิเอาดิครับก็เอาดีครับ <laughs> เอาดิเอาดิตัวคูณเอฟเก็บกระเป๋มเฮ้ยตัวคูณโหดเกินเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับบางนี่ก็รางวัลก้อนโตไปหนึ่งเทนะครับสวยงาม เอาเรื่องอยู่นะ ลองเต็มหนาเบิ่งดูนี่คูณเท่าไหร่เข้าไปเนี่ยพี่น้อง <coughs> ฟีเจอร์มันหลากหลายดีไหม พูดนะปาดคูณพี่น้องเอ้ย พูดนะพูดนะปาด <laughs> ปาดมีแต่ตัวคูณบ่ได้ใส่นะครับผมเอาคูณเข้าไปสนาวสปินสุดท้ายก็ยังบ่ได้ใส่อีกครับพี่น้องอีหยังวะ ก็จบไปที่20,000นะครับผมนะก็ใส่ได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ยไปกันต่อครับผม ก็เบิ่งเชิงให้มันทะลุปูโป่งไปเลยนะครับผมนะสำหรับเกมใหม่ค่าย PG นะครับ ผมว่าเกมนี้ก็ฟีเจอร์มันหลายดีนะครับผม มาใส่ต่อยสัก80รอบแล้วกันพี่น้องเอ้ย ไปครับผม มันยังบ่งำใจนะครับผมนะ แต่ตอนนี้ก็พอมีกำไรอยู่นะครับผม ก็ เกียบเบิดดากมาแล้วล่ะนะครับผม <laughs> สำหรับคอนเทนต์นะครับเล่นทุกเกมในค่าย PG นะครับผมนะเดี๋ยวผมรีวิวเกมใหม่เสร็จเดี๋ยวผมก็ไปทำต่อนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ขอรีวิวเกมใหม่ก่อนนะครับอยากเล่นเกมใหม่แฮงพี่น้องเอ้ย เห็นมันมาใหม่ไหมข่อยเลยแบบอยากเล่นแฮงนะครับผม <coughs> เอ้ย ถ้าแตกเต็มหน้าตัวคูณ2ฟังรวมกันเลยเด้อพี่น้องโหดอีหลีเด้อ ปาดถ้าคูณสักฟังละ40เนาะ รวมกันนี่คูณ80พี่น้องสกิดยังกระถือกเบิดแล้วนะครับผมปาดคูณเมีย คูณโหดโพดเกมบ้าอีหยังนะครับผมนะ โอ้บ่แม่นเกมบ้าอีหยังนะครับผมเกมอีเกิ้งกับอีหยังก็ เอ้าลืมจ้อยบาทที่นี่เกมตะเวนกับอีเกิ้ง <laughs> เว้าไปเว้ามาลืมจ้อยวะดิมา เอ้ย แต่ก็หมุนไว้อยู่ด้วยพี่น้องปาบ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 ดูดไว้คือกันนะครับผมสวยงาม เล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมานะครับผม <coughs> เล่นไปเล่นมา <laughs> เล่นไปเล่นมาตีลานะครับผมนะ <coughs> โอ้ยอีหยังขาขวาวะเอ้ย ตอนนี้ก็พอมีกำไรอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ก็ข่อยก็อยากเบิ่งคือกันนะครับว่ามันสิลงมันที่เข่าโบนัสยากบ่นะครับ ผู้ใดไปเล่นมาแล้วนะครับผมนะเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกเนี่ยนะครับว่ามันแตกดีไหมนะครับสำหรับเกมนี้เนาะครับเนาะ เกมอีเกิ้งกับตะเวนนะครับผมนะ ตะเวนกับอีเกิ้งเอาข่อยละเรียกหลงหลงลืมลืมอยู่เนาะ เนี่ยเมียมันก็ไปไปมามาอยู่เด้ข่อยก็เบิ่งว่ามันโอเคอยู่เด้ครับผมว้าย เอฟเกกระเปิบเนี่ยถ้ามันแตกเต็มหน้ามันก็จะได้คูณ7เลยนะครับเบิ่งหันเนี่ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงจังหวะนี้หัวใจเต้นตุ๊บๆลงเลยไหมเอ่ยเอาเรียบร้อยครับผมเก่าโบนัสอีกรอบที่2นะครับเอามาเบิ่งกันนะครับผมนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม รอบแรกเขาก็แตกไป20,000เนาะปาดเบิ่งตัวคูณพี่น้อง ตัวคูณเพิ่มเทียละ2เตี่ย เทียละ2พี่น้องปาด เอาตีล่ะ มาตีล่ะเอาฟรีได้ฟรีฟรีได้ฟรีฟรีได้ฟรีเอาฟรีเกมในฟรีเกมครับผมเรียบร้อยพี่น้องฟรีเกมในฟรีเกม เอาตีล่ะนะครับผมบวกไม่10 spin เอาไม่แตกรอบนี้จะแตกรอบไหนนะครับผมเอาตีล่ะวัดเอฟเกมกระเปิมมีบ่ เอา ปาดตัวคุณเมีย สปินกันยังอีกบักหลายเมียปาดนะครับผม ปาดตัวคุณน่ะ โอ้ย free spin อีหลีว่ะบ่ได้หยังเลยนะครับพี่น้องเอ้ย ถึงตัวคุณมันหลายมันบ่ได้ใส่เมีย ฟรีในฟรีฟรีในฟรีฟรีในฟรีเอาฟรีเกมในฟรีเกมอีกครับผมมาอีก10 spin พี่น้องเอาตีล่านะครับผมนะ เอาคูณเข้าไปนะครับผม ได้ใส่บ่ได้ใส่ก็คูณเข้าไปมาแล้วว้ายคูณ50เก็บกระเปิมสวยเนี่ยรวมกันคูณ54ครับพี่น้อง เว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอาบางนี่ก็รางวัลก้อนโตนะครับมาอีก12,000พี่น้องเอ้ย เอาตีล่ะ โอ้โหคูณเก็บครับผมสกิดอะไรก็แตกนะครับผมบอกเลย ตัวถือตัวกากแตกเบิดพี่น้อง ตัวคูณป่านนี่นะครับผมนะพูดนะเบิ้งคูณเปียงนะครับผม ปาดคูณ48ไปแล้วครับผมตอนนี้เอามานะคักลวด โอ้ย free spin อีหลีนะครับบ่ได้หยังเลยเมียตัวคูณบักหลายเมียปาดคูณ54พูดนะวัดเอฟเก็บกระเปิม สกิดอะไรก็โดนนะครับเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับบางนี่ก็รางวัลก้อนโตนะครับสวยงาม เอาดิเอาดิ เอาดิครับคูณ56ไปแล้วนะครับเอาคูณเข้าไปนะครับผม เอาคูณเข้าไปนะครับบ่ได้ใส่จักเทียนะ โอ้สกิดอย่างกระแตกพี่น้อง ขอให้สกิดไว้มาเนี่ยเก็บกระเป๋า21,000บอกแล้วสกิดเป็นโดนเรียบร้อยพี่น้องเก็บกระเป๋ามีบ่ เว้ย เอาคูณอีกพูนะเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอาบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับเอาดิ เอาดิครับ ตอนนี้ก็ฟาดมา57,000แล้วครับผมเอาดิเอาคูณ72พูนะ เอาคูณ76ไปเก็บกระเป๋า ขอให้สกิดแต่พี่น้อง <coughs> เอาบางนี่ก็รางวัลก้อนโตนะครับสวย ขอให้สกิดก็พอนะครับตัวคูณหลายปะเนี่ย ปูนะเบิ่งตัวคูณเบียง ฟรีได้ฟรีฟรีได้ฟรีฟรีได้ฟรีอีกรอบฟรีได้ฟรีฟรีได้ฟรีฟรีได้ฟรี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  โอ้ยบอกเก่าแล้วนะครับผม <coughs> เอาโอเคนะครับผมนะก็จบไปนะครับเนาะจบไปที่66,000หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะนี่ละเกมใหม่พี่น้องเอ้ยพอ โอเคนะครับผมนะก็พอไปต่อแล้วนะครับก็ประมาณนี้นี่เองนะครับผมนะสำหรับเกมใหม่ค่าย PG นะครับเนาะอ่ะทุน10,000นะครับก็ได้กำไรมา76,000เน้นๆเลยครับพี่น้องเอ้ยไปแตกแล้วเขาก็ไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้นี่เองนะครับผมอ่ะแตกแล้วก็ป้ายเอาข้ามุย